สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที Talk นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นของหูฟัง iPhone 12 กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงประเด็นของหูฟัง iPhone 12 หรือว่า AirPods กันนะครับ ที่ทางสื่อต่างประเทศและนักวิเคราะห์นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์เห็นตรงกันว่าทางด้านของปีนี้ Apple จะไม่มีการแถมหูฟังหรือว่า AirPods มาให้ใน iPhone 12 นะครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ แล้วก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆจากทาง Apple ออกมานะครับ ถ้าหากว่าหูฟัง iPhone 12 นะครับ ไม่มีแถมมาจริงๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าทางด้านของ Apple นะครับ ก่อนหน้านี้มีการทำหูฟังหรือว่า Airpods นะครับ มาแล้วกี่รุ่นแล้วก็ราคาเท่าไหร่หากเราจะต้องซื้อจริงๆนะครับ ไปดูที่ Airpods รุ่นแรกของทาง Apple กันก่อนนะครับ นั่นก็คือ Airpods หนึ่ง นั่นเอง สำหรับ Airpods หนึ่ง นะครับ เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ สามารถสนทนาได้สูงสุด สอง ชั่วโมงนะครับ ที่ทางด้านของ Apple เคลมไว้ก่อนหน้านี้ ฟังเพลงนานได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ สำหรับ Apple นะครับ ได้ทำการฝังชิป เอ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ใน Airpods หนึ่ง ราคานะครับ เปิดตัวเมื่อตอนนั้นก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ Apple นะครับ ยังระบุว่าสามารถจับคู่ได้หลายอุปกรณ์อีกด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับ ที่เราได้หยิบยกมาให้ชมกัน สำหรับทางด้านของ Airpods สอง นะครับ ก็เปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Airpods สอง นะครับ มีการเพิ่มคุณสมบัติอะไรเข้ามาบ้างนะครับและมาดูกันที่ Airpods สอง กันบ้างนะครับ สำหรับ Airpods สอง ก็ได้มีการอัปเกรดมาจาก Airpods หนึ่ง สำหรับ Airpods สอง นะครับ สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า Airpods สอง นั้นมากับชิปตัวใหม่นั่นก็คือชิป เอช หนึ่ง นั่นเองทำให้มีการปรับปรุงการทำงานได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ สำหรับ Airpods สอง จะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน และมาดูคุณสมบัติที่โดดเด่นของหูฟัง Airpods สอง กันบ้างนะครับ สำหรับ Airpods สอง แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีเคสชาร์จ ฟังได้นานสูงสุด ห้า ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ เมื่อมีการชาร์จเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีนะครับ ก็สามารถใช้ฟังได้นานสูงสุด สาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่พัฒนาขึ้นมานะครับ และไปต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ AirPods Pro นั่นเองนะครับ สำหรับ AirPods Pro นะครับ ก็มีการปรับรูปลักษณ์นั่นก็คือการมีซิลิโคนเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับการฟังได้นานขึ้นนะครับ นั่นก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีเคสชาร์จนะครับ ฟังได้นานสูงสุด สี่จุดห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ฟังได้นานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อการชาร์จเพียง ห้า นาทีนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของ AirPods Pro นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตารางของคุณสมบัติที่เขาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับว่า Airpods สอง และ AirPods Pro นะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ความแตกต่างที่เห็นเด่นชัดก็จะเป็นในเรื่องของราคานะครับ Airpods รุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน AirPods Pro จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับในรุ่นของ Airpods ทั้งสองรุ่นที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า และนี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้กรณีที่ iPhone สิบสอง หากไม่มีการแถมหูฟังมาให้ในกล่องจริงๆนะครับสำหรับหลายคนเชื่อว่ากำลังรอการเปิดตัวของ iPhone สิบสอง กันอยู่ ข้อมูลนี้อาจจะช่วยให้ตัดสินใจนะครับในการที่จะได้เลือกซื้อได้หากว่าไม่มีการแถมทางด้านของ Airpods หรือว่าหูฟังมาให้ในกล่องนะครับหากท่านใดนะครับสนใจก็สามารถลองไปสอบถามข้อมูลกับทางร้านค้าที่เราไปซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ